พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ที่ท่านเจริญกรรมฐานต้องการจะมาหา สิ่งที่มีประโยชน์ในชีวิต ต้องการจะไม่มีปัญหาในชีวิตอีกต่อไป ต้องการจะสู้ปัญหาก็แก้ปัญหาเท่านั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นกับท่านก็คือจิตใจของท่านเอง ไม่ใช่คนอื่นมาทำให้ท่าน ท่านทำตัวเอง เราไปโกรธลูกเขาแล้วไม่กินข้าว ไปโกรธสามีแล้วก็ออกนอกบ้าน ไปโกรธภรรยาแล้วก็เที่ยวไปเล่นการพนันดื่มสุรายาเมา มันใช้ได้เหรอ มันเป็นอุปสรรคเหรอไม่ใช่อุปสรรค เราจะไปโกรธภรรยาทำไมล่ะ แล้วไปใช้ดื่มเหล้า แก้ความกลุ้ม ไปเล่นการพนันเพื่อแก้ความกลุ้มไปเที่ยวเสียเสียงวนหาไปช้อปปิ้งแก้ความกลุ้ม ฝ่ายแม่บ้านก็ไปแก้ความกลุ้ม มันอัดอั้นตันอุลาก็ไปแก้บ้านเหนือบ้านใต้ไปถ่ายเทป ถ่ายแล้วยังไม่พออัดมาด้วยนะอัดมาด้วยนะอัดมาบ้านแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับมันเป็นอย่างนี้อุปสรรคอย่างนี้ไม่ใช่อุปสรรคตามที่พุทธเจ้าสอน ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดีจะไม่มีอุปสรรคอันนี้ ไม่มีอุปสรรคแน่ อุปสรรคคือความอะไร คืออย่างนี้ มันขัดข้องไปหมดเลยแต่เรามีสติมีสัมปชัญญะดีรู้ตัวอยู่ตลอดกาลนะ อ่านออกบอกได้ใช่เป็นแล้วทำไมก็ต้องมีอุปสรรคอย่างนี้ล่ะ ไม่มีโอกาสที่จะมากั้นความดีของเราไว้ได้
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง